ฉันอยากจะถามคุณสักคำถามหนึ่ง
Anyhow, I said I
คุณเชื่อไหมว่าการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณได้อย่างสิ้นเชิง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันจริงๆ ตอนนั้น ฉันไม่มีเงิน ไม่มีการศึกษา และไม่มีแผนชีวิตใดๆ ทั้งสิ้นแต่ฉันตัดสินใจหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงวันนี้
Dana, my
ฉันจะบอกคุณว่าการตัดสินใจนั้นคืออะไรทำไมมันถึงมีพลังมหาศาลขนาดนั้น
phone is full.
และคุณจะใช้มันอย่างไรในการพลิกเกมชีวิตของคุณ แม้ว่าคุณจะอยู่ในจุดที่สิ้นหวัง ไม่มีทางออกหรือรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
And so
ตอนนี้ขอให้ ฉันพูดอะไร
I said, I think this,
บางอย่างที่อาจฟังดูไม่น่า เชื่อเงินคือสิ่งที่หาง่ายที่สุด
sometimes I and I said,
ในโลกฉันรู้ว่ามันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องบ้าแต่ความจริง ก็คือแบบนั้น และถ้าคุณดูวิดีโอนี้จนจบฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็นด้วยตัวเอง
I think this is the person's name,
คุณเคยรู้สึกติด อยู่ในวังวนที่เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งไหม
Glenn
ที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ก็ไม่สามารถขยับตัวได้
was Rutherford Mason.
คนจำนวนมหาศาลเป็นแบบนั้น และมักจะมีสาเหตุเดียวกันนั่นคือการไม่มีการตัดสินใจที่แท้จริง ความจริงก็คือคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าการตัดสินใจคืออะไรพวกเขาสับสน
It was she was heavy lifting.
ระหว่างความต้องการ กับการตัดสินใจพวกเขาพูดว่า
So at any rate,
ฉันอยากได้งานที่ดีกว่านี้ ฉันอยากเปิดธุรกิจของตัวเอง ฉันอยากย้ายเมืองแต่ในความเป็นจริง พวกเขายังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆทำพฤติกรรมแบบเดิมคิดแบบเดิม และได้ผลลัพธ์แบบเดิม แล้วคุณรู้ไหมว่าทำไม เพราะพวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจจริง ๆ การตัดสินใจไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ แต่มันคือพันธะผูกพันทาง อารมณ์
And they said something about
และ จิตใจต่อความเป็นจริงใหม่
but I said, well, everything I'm telling you could be.
แม้ว่าคุณจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไร ปัญหาใหญ่ก็คือเราถูกสอนให้ลงมือทำเฉพาะตอนที่เรามองเห็นเส้นทางทั้งหมด เราถูกฝึกให้พึ่งพาสถานการณ์ภายนอก ทั้งที่ความจริงแล้ว การตัดสินใจต่างหากที่กำหนดสถานการณ์ไม่ใช่ในทางกลับกัน คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจะทำอย่างไร สิ่งที่คุณต้องรู้มีแค่ คุณต้องการอะไร และทำไมคุณถึงต้องการสิ่งนั้น ส่วนวิธี การจะตามมาเอง
Came back to she said, no, everything you were telling me is right.
ฉันเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้น ตลอดเวลาคนที่พูดว่าเขาจะเริ่มเมื่อมีเงิน
She said there's a
แต่ไม่มีใครเข้าใจเลยว่าเงินจะไม่มีวันมาก่อนการตัดสินใจ และฉันมีตัวอย่างหนึ่งที่ฉันไม่มีวันลืมตอนนั้น ฉันอยู่ที่โรงแรมในเมืองโตรอนโตฉัน นั่งอยู่กับคู่รักวัยหนุ่มสาวชื่อแพทกับจอห์นพวกเขาอยากซื้อบ้านมันคือความฝันของพวกเขาแต่พวกเขาบอกว่า เรายังไม่มีเงินเลย ฉันจึงมองตาพวกเขาแล้วพูดว่าตอนนี้คุณไม่ต้องมีเงินสิ่งที่คุณต้องการคือการตัดสินใจ มันฟังดูแปลกสำหรับพวกเขาแต่ความจริงมันทำงานแบบนี้แหละเงิน
Gentleman from Australia, and they really wanted to get him, and they would get along.
จะเริ่ม เคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อคุณส่งสัญญาณที่ชัดเจน ไปยังจักรวาลและสัญญาณนั้นคือการตัดสินใจ คุณเคยมีความฝันอยู่ตรงหน้าแต่หยุดนิ่ง เพราะไม่มีทรัพยากรหรือเปล่า ฉันอยากเดินทางแต่ตอนนี้ยังไม่ไหว ฉันอยากเปลี่ยนอาชีพแต่ฉันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่าย ฉันอยากเริ่มธุรกิจแต่ฉันต้องการความมั่นคงแล้ว คุณก็เลื่อนออกไปเลื่อนอีกครั้งและเลื่อนอีก จนชีวิตทั้งชีวิตก็ผ่านไป คุณไม่จำเป็นต้องมีหลักประกันเพื่อที่จะตัดสินใจสิ่งที่คุณต้องมีคือความกล้าที่จะเริ่ม
And I thought, well, I'll take them inside
ต้นจากสิ่งที่ยังมองไม่เห็นถ้าคุณลองคิดดูคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีหลักประกันในการเริ่มต้น
found the number. And
โทมัส เอดิสันล้มเหลวนับพันครั้งก่อนจะประดิษฐ์หลอดไฟเขาไม่มีแผนการที่รับประกันความสำเร็จแต่เขามีการตัดสินใจที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ เมื่อคุณตัดสินใจอย่างแท้จริงจักรวาลจะเริ่มสอดคล้องกับคุณมันเหมือนคุณได้ปล่อยความถี่ใหม่ที่สูงขึ้นออกไปแล้วคำตอบต่างๆก็จะเริ่มปรากฏขึ้นแต่มันจะมาเฉพาะหลังจากที่คุณตัดสินใจแล้วเท่านั้น
But she said they're going back to
แม้แต่ วงการวิทยาศาสตร์ก็สนับสนุนแนวคิดนี้งานวิจัย
I hear a month and
จากสมาคมจิตวิทยาแห่งอเมริกาแสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจที่มาพร้อมความมุ่งมั่นจะช่วยเพิ่มระดับโดพามีนในสมองอย่างมากซึ่งเป็นสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจสมาธิและการลงมือทำนั่นหมายความว่าการตัดสินใจสามารถเปลี่ยนแปลงสารเคมีในร่างกายและจิตใจของคุณได้อย่างแท้จริง และนั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นคุณรู้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่ขัดขวางผู้คนจากการตัดสินใจมันคือความกลัวที่จะผิด พลาดความกลัวว่าจะล้มเหลว
they're shooting in a place
แต่ขอฉันถามคุณ
small business.
สักคำถาม
And Jimmy says, isn't that strange, Bob?
หนึ่ง อะไรที่น่ากลัวกว่ากันการล้มเหลวหรือการใช้ชีวิตทั้งชีวิตแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง ความเจ็บปวดจากความผิดพลาดนั้นจะอยู่ไม่นานเลย ความเจ็บปวดจากการมีชีวิตที่ไม่เคยได้ใช้มันอย่างแท้จริงนั้นจะคงอยู่ตลอดไปแต่อย่าเข้าใจผิดนะฉันไม่ได้บอกให้คุณตัดสินใจด้วยความหุนหันพลันแล่นแต่ฉันกำลังบอกให้คุณทำในสิ่งที่ลึกๆแล้วคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณจำเป็นต้องทำคุณรู้สึกได้มันคือความคิดที่วงเวียนอยู่ในหัวก่อนที่คุณจะหลับไปทุกคืนมันคือความปรารถนาที่กลับมาเยือนเสมอเมื่อทุกอย่างรอบตัว
Wow.
เงียบสงัดนั่นแหละคือเสียงจากจิตวิญญาณของคุณที่กำลังเรียกร้องให้คุณมีชีวิตอยู่จริง
So I just
ฮ่าฮ่า บางทีคุณอาจจะถามว่าแล้วถ้าฉันล้มเหลวล่ะฉันจะถามกลับว่า แล้วถ้าคุณสำเร็จล่ะถ้าชีวิตของคุณเปลี่ยนไปล่ะ ถ้าในอีกหนึ่งปีข้างหน้าคุณหันกลับมามองแล้วเห็นว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจล่ะ ฉันรู้ดีว่ามันเป็นยังไงเพราะฉันเคยผ่านมันมากับตัวเองฉันเคยไม่มีอะไร เลยทำแต่งาน
walked into the bars, working in the hotel reception store, walking into a little room,
ที่ไม่มีอนาคตมี หนี้สินมากมาย และใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมายแต่วันหนึ่งฉันทำสิ่งที่แตกต่างออกไปฉันตัดสินใจว่าจะไม่ยอมใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปและในช่วงขณะนั้นเองประตูก็เริ่มเปิดออกทีละบาน ฉันไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ฉันรู้ว่าฉันต้องทำและแค่นั้นมันก็พอแล้วสิ่งที่ฉันอยากให้คุณเข้าใจคือพลังไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ภายนอกมันอยู่ในตัวคุณและมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้การตัดสินใจที่แท้จริงก็เหมือนการจุดไฟที่ ไม่มีวันดับและชีวิตจะเริ่มสนับสนุนคนที่กล้าตัดสินใจถ้าคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วก็แปลว่าคุณปล่อยให้เวลาผ่านมาไกลเกินไปและเมื่อคุณตัดสินใจจริงๆพลังงานของคุณจะเปลี่ยนไปคำพูดของคุณจะเปลี่ยนไปร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไปคุณจะเริ่มมีพฤติกรรมเหมือนกับคน
And they had Canada, there, sweaty.
ที่กำลังเดินทางไปสู่สิ่ง
And they had two cameras, one that was rolling, one
นั้นและนั่นจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งรอบตัวคุณ
and
คนส่วนใหญ่จะไม่มีวันเข้าใจสิ่งนี้แต่คุณเข้าใจ เพราะถ้าคุณมาไกลถึงจุดนี้แสดงว่ามีบางสิ่งในตัวคุณที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนนั้น ต้องการเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นการตัดสิน
So I
ใจคุณสังเกตไหมว่าคนส่วนใหญ่
shot my answer. Just loaded questions for them.
ใช้ชีวิตวนลูปเดิมมซ้ำไปซ้ำมาวันแล้ว
And
วันเล่าปีแล้วปีเล่าพวกเขาเปลี่ยนงานย้ายบ้านบางครั้งย้ายเมืองแต่ข้างในกลับไม่เคยเปลี่ยนเลย เพราะปัญหาไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอกแต่อยู่ที่
they got a roll on, and I just started to talk.
ความถี่ทางความคิดที่พวกเขากำลังใช้งานอยู่
And they loved what I was saying.
ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนสั่นสะเทือนทุกสิ่งอีเวนต์ตัวคุณเอง และสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตนั้น เชื่อมโยงโดยตรงกับระดับความถี่ที่จิตใจของคุณกำลังจูนอยู่นี่ ไม่ใช่แค่แนวคิดที่ฟังดูดีแต่มันคือกฎธรรมชาติทางฟิสิกส์อย่างแท้จริง การสั่นสะเทือนเป็นกฎสากลของจักรวาลมีจริงพอๆกับแรงโน้มถ่วงคุณคิดว่าอยากได้เงินมากขึ้น แต่คุณกลับสั่นอยู่ในความ ถี่ของความขาดแคลนคุณบอกว่าอยากมี
What they were doing. And so I opened my computer and
ชีวิตที่ ดีกว่าแต่คุณกลับ ตอบสนองต่อความกลัวความสงสัย
page.
และความไม่มั่นใจแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะดึงดูดสิ่งเดิมๆที่คุณมีอยู่เพราะจาก ติของคุณกำลังจูนกับความถี่ที่ตรงข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการ ฉันมักจะพูดอยู่เสมอว่าการคิดไม่ใช่แค่การพิจารณาแต่มันคือการอาศัยอยู่ในความคิด คุณอาศัยอยู่ในไอเดียคุณอาศัยอยู่ในความเชื่อเหล่านั้น และสิ่งเหล่านั้นจะกำหนดว่าคุณรู้สึกอย่างไรทำอะไร และสุดท้ายคุณจะมีชีวิตแบบ ไหนเปรียบเหมือนกับว่า
PowerPoints. I
จิตของคุณคือสถานีวิทยุถ้าคุณจู
my money. I
นไปที่คลื่นต่ำคุณก็จะได้ยินแต่เพลงเศร้าทั้งวันคุณไม่มีทางได้ยินบทเพลงแห่งความสำเร็จ
So they a couple hours.
หากคุณจูนอยู่ที่ความล้มเหลว ฉันค้นพบสิ่งนี้เมื่อฉันทุ่มเทให้กับการศึกษาแนวคิดของนโปเลียนฮิล โดยเฉพาะบทที่เกี่ยวกับการตัดสินใจ แต่จุดที่ชีวิตฉันเปลี่ยนไปจริงๆ คือเมื่อฉันเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างการตัดสินใจกับความถี่ของจิตใจฉันมองเห็นชัดเจนว่าผลลัพธ์ที่แย่ในชีวิตของฉันเกิดจากการติดอยู่ในรูปแบบความคิดที่จำกัด ฉันคิดเล็กเห็นตัวเองเล็ก
And I never heard anything from them.
และจักรวาล ก็ตอบสนองในระดับเดียวกัน
That was in the summer.
คุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อคุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจเต็มไปด้วยพลังสิ่งต่างๆ ดูจะไหลลื่นมากขึ้นเวลาดูจะยาวนานขึ้นผู้คน เริ่มสังเกตคุณและไอเดียดีๆก็ผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเพราะคุณได้ยกระดับขึ้นไปอยู่ในความถี่ที่สูงกว่าปกติชั่วขณะหนึ่ง ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่มักไม่สามารถรักษาสภาพจิตใจแบบนั้นไว้ได้พวกเขากลับไปสู่ความกลัวความเชื่อในความขาดแคลนและวงจรชีวิตที่ซ้ำซากจำเจ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ระดับพลังงานของพวกเขาตกลงอีกครั้ง
And I got a CD by FedEx, and I do a lot of
สิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนแปลงจริงจังก็ต่อเมื่อฉันเข้าใจว่าจำเป็นต้องทำให้จิตใจของฉันเชื่อมโยงกับความถี่ของสิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่สิ่งที่ฉันกลัวและที่น่าทึ่งก็คือฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำได้อย่างไรฉันรู้แค่ว่าฉันอยากไปถึงจุดไหนและฉันบังคับตัวเอง ให้อยู่ในจิตภาพนั้นในหัวเสมอแม้ว่าโลกภายนอกจะส่งสัญญาณในทางตรงขอ อามก็ตาม วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่ภาพลวงตางานวิจัย
He sent
ด้านประสาทวิทยาแสดงให้เห็นว่าสมองของเราทำหน้าที่เป็นทั้งเครื่อง
back, and there's no other line.
ส่ง และเครื่องรับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ความคิดที่เป็นบวกและมุ่งเน้นเป้าหมายจะกระตุ้นสมองในส่วนที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์การแก้ปัญหา และแรงจูงใจ ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณต้องใช้ในการก้าวหน้าในทางกลับกันความคิดในแง่ลบที่มีพื้นฐานจากความกลัวจะไปกระตุ้นระบบลิมบิก ซึ่งทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด และไปปิดกั้นความสามารถเหล่านั้นโดยตรง ใช่แล้วความคิดของคุณคือสิ่งที่สร้างพื้นที่ที่ชีวิตของคุณจะดำเนินไปลองจินตนาการถึงสิ่งนี้ คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากมีรายได้มากขึ้นอยากใช้ชีวิตให้ดีขึ้นอยากทำความฝันให้เป็นจริงแต่คุณกลับอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เอาแต่บ่นคุณพูดซ้ำๆว่า ไม่มีเวลา ตอนนี้มันยาก โลกกำลังยุ่งเหยิง แล้วคุณคิดหรือว่าคุณจะก้าวขึ้นไปได้ในเมื่อคุณตั้งคลื่นความถี่อยู่กับทุกสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ คุณต้องเปลี่ยนคลื่นที่คุณตั้งไว้คุณต้องเลือกทุกวันว่า จะดำเนินชีวิตในคลื่นของสิ่งที่คุณต้องการ จะมีประสบการณ์ไม่ใช่คลื่นของสิ่งที่คุณต้องการหลีกหนีนี่ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อปัญหาแต่มันคือการไม่ยอมให้ปัญหานั้นเป็นผู้ควบคุมพลังงานของคุณ และนี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง คุณสามารถฝึกสมองของคุณให้ตั้งอยู่บนความถี่ที่สูงกว่าได้ แล้วจะทำอย่างไร ผ่านการมองภาพในใจผ่านการพูดคำยืนยันซ้ำๆ และผ่านการอ่านสิ่งที่ยกระดับความคิดของคุณ เป็นประจำทุกวันฉันทำสิ่งเหล่านี้อย่างเคร่งครัด ฉันอ่านหนังสือชื่อว่า คิดแล้วรวย ทุกวันเขียนเป้าหมายของฉันพูดซ้ำในหัวว่าฉันต้องการเป็นใครและถึงแม้โลกภายนอกจะไม่แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงใดๆฉันก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเพราะฉันรู้สึกว่าฉันไปถึงจุดนั้นแล้วในใจ และเมื่อคุณไปถึงที่นั่นในจิตใจของคุณโลกภายนอกก็จะตอบสนองในเวลาที่เหมาะสม แต่นั่นต้องอาศัยความตั้งใจจริง เพราะจิตใจของคุณเหมือนกับเทอร์โมสแตทมันจะกลับไปยังระดับที่มันรู้สึกว่าปลอดภัยและคุ้นเคย ดังนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงคุณต้องปรับมันอย่างตั้งใจมันถูกตั้งไว้ที่ความขาดแคลนความจำกัด ความไม่มั่นใจหรือเปล่า เปลี่ยนมันซะมันต้องตั้งอยู่ที่ความมั่งคั่งการขยายตัวและความมั่นใจ อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะเข้าใจส่วนใหญ่ จะบอกว่าคุณฝันเกินตัวบางคน อาจจะหัวเราะใส่คุณด้วยซ้ำและมันก็ไม่เป็นไรพวกเขาแค่ตั้งคลื่นไว้คนและแบบอย่ารู้สึกโกรธกับสิ่งนั้น ให้ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าคุณกำลังเดินไปในทางที่ถูกต้อง เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มักเริ่มต้นด้วยความรู้สึกไม่สบายใจเสมอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการมองโลกในแง่ดีแต่มันคือการปรับจิตใจของคุณให้สอดคล้องกับสิ่ง ที่เป็นจริงสำหรับคุณแม้ว่า มันยังจะมองไม่เห็นในตอนนี้ก็ตามเพราะทุกอย่างที่คุณเห็นรอบตัวคุณ โทรศัพท์เครื่องนี้เก้าอี้ตัวนี้วิดีโอนี้ ในครั้งหนึ่งก็เคยเป็นเพียงแค่ความคิดเพียงแค่การสั่นสะเทือน เพียงแค่ความถี่และคุณก็เช่นกันคุณก็คือความถี่คือพลังงานที่เคลื่อนไหวอยู่และคุณสามารถเลือกได้ตอนนี้เลยว่าคุณจะยังคงใช้ชีวิตในรูปแบบเดิม หรือจะยกระดับตัวเองขึ้นไปสู่อีกระดับของการมีชีวิตอยู่
Your subject more than
ระดับที่ความมั่งคั่งไม่ใช่ข้อยกเว้นแต่เป็นกฎระดับที่ความกลัวไม่ใช่ผู้ควบคุมแต่เป็นแรงผลักดันระดับที่คุณไม่ได้แค่เอาตัวรอด แต่ได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ผู้คนส่วนใหญ่ถูกกักขังไว้ในสิ่งที่พวกเขาสามารถมองเห็นจับต้องและวัดได้พวกเขาเชื่อเฉพาะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และนั่นคือหนึ่งในสิ่งที่ปิดกั้นเราอย่างใหญ่หลวง เพราะทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจริงๆล้วนเริ่มต้นจากสิ่งที่มองไม่เห็นมันเริ่มจากความคิดเริ่มจากความเชื่อเริ่มจากศรัทธา ทุกอย่างเริ่มต้นจากภาพในใจที่ยังไม่มีรูปร่างในโลกแห่งความจริงแต่กลับมีชีวิตอยู่ภายในตัวเราด้วยพลังที่สัมผัสได้คนส่วนใหญ่มากอดจ่อกับประสาทสัมผัสของตนเองมากเกินไปกับสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยินหรือร่างกายรู้สึกจนไม่รู้ตัวว่าประสาทสัมผัสเหล่านี้มีไว้เพื่อรับรู้สิ่งที่มีอยู่แล้วไม่ใช่สิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้หากคุณใช้ชีวิตตามเพียงสิ่งที่คุณรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสคุณจะติดอยู่แค่ในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นแต่การสร้างสรรค์ที่แท้จริงการเปลี่ยนแปลงการก้าวข้ามและการทะยานขึ้นล้วนเริ่มจากพื้นที่ทอ นี่มองไม่เห็นพื้นที่ซึ่งมีเพียงจิตใจเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้ ลินคอล์นเคยกล่าวไว้ว่าหากคุณเชื่อเพียงสิ่งที่มองเห็นและสัมผัสได้นั่นไม่ใช่ความเชื่อที่แท้จริงเลยความเชื่อที่แท้จริงคือการมองเห็นสิ่งที่ยังไม่ปรากฏแต่รู้สึกถึงมันเสมือนว่ามันเป็นจริงและนั่นคือความเชื่อประเภทที่สามารถย้ายภูเขาได้ผู้คนล้มเหลวเพราะไม่เข้าใจว่ากระบวนการนี้
Minutes.
ทำงานอย่างไรพวกเขามัก
I did it in the Apostolic Priesthood, and then we started talking
พูดว่าฉันเชื่อนะแต่ ฉันไม่เห็นว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วพวกเขาก็เริ่มสงสัยล้มเลิกและย้อนกลับไปยังจุดเดิมเสมอ
stuff.
แต่ความเชื่อที่แท้จริงไม่ต้องการหลักฐานใดๆมันต้องการการตัดสินใจและความเพียรพยายามมันต้องการให้คุณใช้ดวงตาของจิตใจมองเห็นสิ่งที่ยังไม่ปรากฏในโลกแห่งวัตถุเรื่องนี้ทำให้ฉันนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ยังฝังใจฉันจนถึงทุกวันนี้ตอนนั้นฉันอยู่ที่กรุงลอนดอนเพื่อบรรยายหลังจบงานมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาฉันน้ำตาไหลพรากเธอบอกว่าเธอฟังเสียง
Edited.
ฉันทุกวันแต่เธอยังไม่สามารถเชื่อได้ว่า
That's the bonus.
เธอจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เธอเติบโตมาท่ามกลางเสียงที่บอกว่าเธอโง่เธอไม่มีวันประสบความสำเร็จและเธอไม่คู่ควรกับสิ่งยิ่งใหญ่
Yeah.
ใดๆทั้งสิ้นเสียงเหล่านั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของเธอ คุณรู้ไหมว่าฉันบอกเธอว่าอะไรคุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับเสียงเหล่านั้นคุณแค่ต้องเลือกเสียงใหม่ ที่จะเชื่อเสียงที่มาจากข้างในตัวคุณไม่ใช่จากอดีตของคนอื่นฉันขอให้เธอหลับตาและจินตนาการถึงตัวเองในแบบที่เธออยากเป็นขอให้เธอมองเห็นตัวเองเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมั่นใจร่ำรวยและมีความสุขเธอเงียบไปชั่วครู่และเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งแววตาของเธอเปลี่ยนไปมันมีแสงที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่ใช่โลกที่เปลี่ยนไปแต่เป็นตัวเธอที่เปลี่ยนและนั่นแหละคือการทำงานของกระบวนการนี้อย่างแท้จริง ไอน์สไตน์เคยพูดว่าจินตนาการสำคัญยิ่งกว่าความรู้และเขาพูดถูกจินตนาการคือภาพล่วงหน้าของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันคือพื้นที่ที่คุณสร้างโลกที่คุณอยากอยู่แต่อย่าคิดว่าการจินตนาการคือการฝันกลางวันเท่านั้นมันคือการสร้างโลกใหม่ในความคิดของคุณอย่างละเอียดมีพลังมีอารมณ์จนร่างกายของคุณเริ่มตอบสนองราวกับสิ่งนั้นเป็นจริงสมองของคุณเริ่มส่งสัญญาณเหมือนคุณได้ใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้ว และที่นั่นเองที่เวทมนต์เริ่มต้นขึ้น ทางวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าการเข้ารหัสทางระบบประสาทล่วงหน้าจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยคอนเจนพบว่าเมื่อบุคคลใดจินตนาการเหตุการณ์หนึ่งอย่างละเอียดสมองจะเปิดใช้งานในส่วนเดียวกันกับเวลาที่เขาประสบสิ่งนั้นจริงๆกล่าวคือหากคุณจินตนาการได้ลึกซึ้งมากพอร่างกายของคุณจะแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับจินตนาการนี่คือเหตุผลว่าทำไมการมองภาพสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจนและต่อเนื่องจึงทรงพลังมากคุณจะเริ่มสั่นสะเทือนในระดับเดียวกับความเป็นจริงที่คุณอยากสร้างแม้ว่ามันยังไม่ปรากฏขึ้นในโลกแห่งวัตถุ เมื่อการสั่นสะเทือนของคุณเปลี่ยน พฤติกรรมของคุณก็จะเปลี่ยนตามคำพูดของคุณ เปลี่ยนนิสัยของคุณเปลี่ยนและโลกรอบตัวคุณ ก็จะถูกบังคับให้เปลี่ยนตามไปด้วยแต่นี่คือจุดสำคัญที่สุด คุณต้องเชื่อในภาพที่คุณพกไว้ในหัวใจคุณต้องเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นแม้ว่า ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณแม้ว่าทุกสิ่งรอบตัวจะดูตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณหวังไว้ ก็ตาม
You didn't go to high school. You said you went 2 months
ตอนที่จอห์น เอฟ เคนเนดีประกาศว่ามนุษย์จะเดินบนดวงจันทร์ก่อนสิ้นทศวรรษ 60 เขายังไม่รู้เลยว่าจะทำอย่างไรแต่เขารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นและด้วยพลังแห่งความเชื่ออันนั้น เองทำให้นักวิทยาศาสตร์ทรัพยากรความคิดและเทคโนโลยีจำนวนมหาศาลมารวมตัวกันเพื่อเปลี่ยนความฝันนั้น ให้เป็นจริง ซึ่งต้องใช้เงินประมาณ 190,000 ล้านบาท ในการทำให้โครงการนั้นสำเร็จและนั่นแหละคือพลังของจินตนาการที่เต็มเปี่ยม
High school
ด้วยศรัทธาที่พามนุษย์ไปถึง ดวงจันทร์
They kicked me, and I was a useless human.
เขาสร้างภาพในจินตนาการที่ชัดเจนและทรงพลังจนผู้อื่น สามารถมองเห็นตามไปด้วยได้และสิ่งเดียวกันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นกับคุณได้เช่นกันภาพที่คุณสร้างขึ้นในจิตใจคือแบบแผนเป็นแม่พิมพ์ และชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตามภาพที่คุณยึดมั่นไว้ภายในใจแต่จงระวัง
Soccer game.
กระบวนการนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติคุณไม่สามารถจินตนาการแค่บางครั้งบางคราวแล้วคาดหวังว่าเรื่องราวจะเปลี่ยนแปลงไปเองได้คุณต้องใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับภาพในจินตนาการนั้นกระทำราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วพูดเหมือนกับว่าคุณได้บรรลุเป้าหมายไปแล้ว
Cars.
คิดเหมือนกับว่าคุณอยู่ในจุดหมายนั้นแล้ว และต้องทำสิ่งเหล่านี้ทุกวัน เพราะเมื่อจิตใจและการกระทำของคุณสอดประสานกับภาพในใจคุณจะเริ่มปลุกพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ
And I was 26
บางทีคุณอาจไม่เคยมีใครสอนให้คุณทำแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิด เพราะไม่มีใครสอนเราให้ใช้จิตใจอย่างถูกต้องโรงเรียนสอนให้เราท่องจำทำตามคำสั่ง และทำซ้ำๆแต่ไม่เคยสอนให้เราจินตนาการสร้างสรรค์หรือเชื่อมั่นในสิ่งที่มองไม่เห็นและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงใช้ชีวิตต่ำกว่าศักยภาพที่แท้จริง เพราะพวกเขาไม่รู้ถึงพลังที่ตนเองมีอยู่ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว และเมื่อคุณมีความรู้ย่อมมีความรับผิดชอบใหม่ ตามมานั่นคือการใช้พลังนั้นหยุดยึดติดกับสิ่งที่ตาเห็นแล้ว เริ่มมองผ่านสายตาแห่งจิตใจ เพราะทุกสิ่งที่คุณต้องการ เริ่มมีอยู่แล้ว เพียงแต่มันยังอยู่ในรูปแบบที่มองไม่เห็นและเป็นหน้าที่ของคุณที่จะทำให้มันปรากฏขึ้นมา ดังนั้นลองถามตัวเองว่า คุณแบกภาพแบบไหนไว้ในใจภาพนั้น สร้างแรงบันดาลใจให้คุณหรือจำกัดคุณไว้ มันผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าหรือฉุดคุณไว้ให้อยู่กับที่ บางทีมันอาจถึงเวลาแล้ว ที่จะเลือกภาพใหม่ ภาพที่แท้จริงของคุณภาพที่ท้าทาย ให้คุณเติบโตและเมื่อเวลาผ่านไปภาพนั้นจะกลายเป็นความจริงของคุณ เพราะทุกสิ่งเริ่มต้นจากภาพหนึ่งภาพที่ยังมองไม่เห็น คนส่วนใหญ่มักตัดสินใจราวกับกำลังจุ่มปลายเท้าทดลองน้ำ พวกเขาพูดว่าจะลองดูจะเริ่มเมื่อ ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว จะทำเมื่อสถานการณ์สงบลง แต่การตัดสินใจเช่นนี้ไม่ใช่การตัดสินใจจริงๆ มันเป็นความปรารถนาที่ปลอมตัวเป็นการเลือก เพราะการตัดสินใจที่แท้จริงมีคุณสมบัติหนึ่งที่ชัดเจน มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เมื่อคุณตัดสินใจอย่างแท้จริง จะไม่มีทางย้อนกลับคุณจะผูกพันทางอารมณ์กับสิ่งที่คุณเลือก และเมื่อถึงจุดนั้นตัวตนของคุณทั้งหมด จะเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางนั้น สิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจก็คือการตัดสินใจต้องกลายเป็นนิสัยมันไม่ใช่สิ่งที่คุณทำเฉพาะตอนที่รู้สึกอยากทำหรือเมื่อตัวแปรทุกอย่างเป็นใจการตัดสินใจคือวิถีชีวิตคือท่าทีทางจิตใจคือความมุ่งมั่นภายในที่จะไม่ยอมรับอะไรที่ต่ำกว่าสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณสมควรได้รับและเมื่อท่าทีนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณประตูก็จะเริ่มเปิดไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนไปแต่เพราะ คุณเปลี่ยนวิธีที่คุณยืนอยู่ต่อหน้า
I want to
มัน
I can't. Why do you?
ผมเห็น ผู้คนมากมายที่รอการอนุญาตให้ใช้ชีวิตตามที่ต้องการพวกเขารอโอกาสที่สมบูรณ์แบบซึ่งไม่เคยมาพวกเขาบอกว่าจะย้ายบ้านเมื่อเก็บเงินได้ประมาณ
I think I have a lot of
60,000 บาทจะเปิดธุรกิจเมื่อพร้อมมากกว่านี้ จะลงทุนในตัวเองเมื่อมีเวลาว่างแต่เวลาผ่านไปชีวิตผ่านไปและพวกเขายังคงผลักความฝันออกไปสู่อนาคตที่ไม่มีวันแน่นอน ความจริงก็คือช่วงเวลาที่เหมาะสม จะไม่มีวันมาถึงคุณต้องตัดสินใจตอนนี้ท่ามกลางความสับสน
85 next week.
ท่ามกลางความกลัวท่ามกลางความไม่แน่นอน
And so question.
เพราะในสถานการณ์แบบนี้การตัดสินใจถึงจะมีพลังผมนึกถึงเซอร์เอ็ดมันด์ฮิลลารีชายคนแรกที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เขาเคยเป็นแค่ชาวเลี้ยงผึ้งจากนิวซีแลนด์ไม่มีใครมองว่าเขาเป็นนักปีนเขาที่ยิ่งใหญ่และคุณรู้ไหมว่าเขาค้นพบวิธีขึ้นถึงยอดเขาเมื่อไหร่ก็เมื่อเขาไปถึงแล้วเพราะมันทำงานแบบนี้คุณจะไม่รู้เส้นทางล่วงหน้าก่อนเริ่มเดินคุณจะสร้างเส้นทางนั้นไปพร้อมกับการเดินหน้าและวัด ที่ทีเดียวที่จะก้าวต่อไปได้ก็คือการตัดสินใจที่หนักแน่น
Broke out
การตัดสินใจ
5, 6 years old.
ที่ไม่เปิดโอกาสให้ข้อ แก้ตัวหรือถอยหลังกลับ
My dad was
เมื่อคุณเปลี่ยนการตัดสินใจให้กลายเป็นนิสัยนั่นคือการฝึกให้จิตใจของคุณคุ้นชินกับการลงมือทำคุณจะเลิกต่อรองกับความลังเลและเริ่มเคลื่อนไหวด้วยความมั่นใจและคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่น่าทึ่งคืออะไร ทันทีที่คุณลงมือทำด้วยความเชื่อมั่นสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณจะเปลี่ยนไปผู้คนรอบตัวคุณก็จะเปลี่ยนโอกาสต่างๆจะเริ่มปรากฏขึ้นมันราวกับว่าจักรวาลกำลังรอให้คุณปรับคลื่นพลังให้ตรง กับสิ่งที่คุณพูดว่าต้องการและผมรู้
I never really knew my dad. I have brother and sister, sister, younger brother, younger sister, in the middle.
ว่าคุณอาจ กำลังคิดว่า ถ้าผมตัดสินใจแล้วมันผิดหลักนั่นแหละคือความคิดที่พบได้บ่อยที่สุดและมันทำให้คนจาก จำนวนมากหยุดนิ่งแต่ผมจะถามกลับไปว่าแล้วถ้าคุณไม่เคยตัดสินใจเลยและใช้ทั้งชีวิตสงสัยอยู่ว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าคุณลองทำความเจ็บปวดจากความเสียใจมักหนักหนากว่าความล้มเหลวเสมอ ผมยังจำได้อย่างชัดเจนถึงวันที่ผมตัดสินใจและทิ้งทุกอย่างผมไม่มีวุฒิการศึกษาไม่มีประสบการณ์ด้านธุรกิจ และไม่มีทุนทรัพย์เลยแม้แต่น้อยแต่ผมก็
And I
ตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองและจากการตัดสินใจนั้นผมเริ่มศึกษาอย่างหมกมุ่นหาอาจารย์ที่ปรึกษาเชื่อมโยงกับแนวคิดที่ยกระดับจิตสำนึกของผมทุกก้าวที่เดินไปทำให้ผมเข้าใกล้ภาพที่ผมวาดไว้ในใจมากขึ้นเรื่อยๆมันไม่ง่ายเลยแต่เปลี่ยนชีวิตผมทั้งชีวิต ตอนนี้ผมอยากชวนคุณลองทำสิ่งลองท้าทายตัวเองเลือกเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวที่คุณเลื่อนมันมานานเป้าหมายที่อยู่ในใจคุณอาจจะมาหลายเดือนหรือหลายปีแล้วและในช่วงเวลา 21 วันข้างหน้าให้คุณลงมือทำทุกวันเสมือนว่าเป้าหมายนั้นเกิดขึ้นจริงแล้วเสมือนว่าคุณไม่มีความลังเลอีกต่อไปเสมือนว่าคุณเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ในความจริงนั้นแล้วตื่นเช้ามาพร้อมกับเป้าหมายนั้นในหัวพูดถึงมันเขียนมันออกมาตัดสินใจโดยอิงจากมันแล้วจงสังเกตดูสิ่งที่เกิดขึ้น คุณจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากขึ้น เรื่อยๆ เมื่อจิตใจของคุณมุ่งมั่นอย่างแท้จริง มันจะเริ่มกรองโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไปคุณจะเห็นทางออกในจุดที่เคยมีแต่ปัญหาคุณจะพบกับผู้คนที่เชื่อมโยงคุณกับสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างพอดิบพอดีคุณจะได้รับไอเดียที่ดูเหมือนโผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้และทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือพลังงาน มันคือความสอดคล้องมันคือการที่คุณบอกกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้ว แต่โปรดจำไว้ว่า อย่ารอเสียงปรบมือจากคนอื่นหลายคนจะไม่เข้าใจคุณพวกเขาอาจคิดว่าคุณใจร้อนกล้าหาญเกินไปหรือแม้แต่ไม่รับผิดชอบ เพราะพวกเขายังติดอยู่กับคำว่า ความจริง ซึ่งเป็นเพียงข้ออ้างที่ผู้ที่กลัวใช้เพื่อไม่ยอมขยับตัวแต่คุณไม่ใช่หนึ่งในนั้น คุณมาที่นี่เพราะคุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่จะเปลี่ยนแปลง และถ้านั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่จงเดินตามความรู้สึกนั้น เพราะมันถูกต้องแล้ว จงทำให้การตัดสินใจกลายเป็นนิสัยเลิกตัดสินใจด้วยความลังเลตัดสินใจอย่างชัดเจนมั่นคง และกล้าหาญแล้วรับเอาผลลัพธ์แห่งความยิ่งใหญ่ ที่มาพร้อมกับมันไว้ชีวิตที่คุณปรารถนากำลังรอคุณอยู่ในอีกฝั่งของการเลือกครั้งนี้ และเมื่อคุณก้าวข้ามเส้นนั้นไปแล้ว คุณจะไม่อยากย้อนกลับไปเป็นตัวคุณในแบบเดิมอีกเลย เพราะคุณจะตระหนักว่าสิ่งเดียวที่เคยขวางกั้นระหว่างคุณกับสิ่งที่คุณต้องการ ก็คือการที่คุณยังไม่เคยตัดสินใจ ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปทันทีที่คุณตัดสินใจไม่ใช่เมื่อคุณเรียนรู้มากขึ้น ไม่ใช่เมื่อทุกอย่างลงตัวแต่เป็นเมื่อคุณยอมรับด้วยหัวใจจริง ๆ ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า และคุณตั้งใจทุ่มเท ให้กับมันการตัดสินใจมีพลังมหาศาลมันเปลี่ยนระดับคลื่นพลังของคุณปลุกทรัพยากรภายในให้ตื่นขึ้น และดึงดูดจักรวาลให้มาทำงานเพื่อคุณ ถ้าคุณอ่านมาจนถึงตรงนี้แสดงว่าบางสิ่งในตัวคุณพร้อมแล้วสำหรับก้าวต่อไปและผมอยากเชิญคุณให้เดินหน้าต่อไปวิดีโอต่อไปที่คุณเห็นอยู่บนหน้าจอนี้จะพาคุณก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในการเดินทางครั้งนี้ มันจะขยายจิตสำนึกของคุณ และช่วยให้คุณพัฒนาขึ้นอีก 1%จากจุดที่คุณยืนอยู่ในตอนนี้และ 1%นั้น ก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งขอบคุณที่อยู่กับผมจนถึงตอนนี้ ผมจะรอคุณอยู่ในวิดีโอต่อไป มาเดินทางต่อไปด้วยกันเพื่อก้าวสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต